ดีจ้า น้องมดรสรินสิพาไปเบิ่งต้นอินทผลัมอยู่บ้านหนองศรีเจริญ พาคุณยายเจ้าของสวน โอ้ สวนแม่ ปลูกผักปลูกหญ้าหลายตอนนี้ เศรษฐกิจพอเพียง
ลงกันเหงาเงินสีดาคั่ง มาจากอัน
คุณยายทองปูน
เลยซื้อมา
คุณยายหนูปูนเนาะ
จ้ะ
บ้านหนองศรีเจริญ เบิ่งพุ่นน่ะ บักอีหยังคือยาวแท้นั่น เบิ่งดูพุ่นบักละ
เคยเห็นบ่แนวนี่
เคยเห็นแต่น้อยสั้นๆ บักฟักเต
จ้า บักฟัก บ่ อันบ่บัก
ละหันหน้ามาดู มันจะไปเฮ็ดเด้อ มันสิเหี่ยเด้ โอ้ โอ้ โอ้ย
มันสิได้ทั้งหมดยาวจังซี่ อันนี้เพิ่นให้พันธุ์มา
โอ้ ป้าด เพิ่นมาเบิ่ง ว่าเบิ่งสวนเพิ่น โอ้ ข้างหลังเพิ่นก็บักยาวเลยว่ะ
จ้ะ
โอ้ บ่ฮกดอกนี่
ไปจ้างเขาตัดแน่ พอก็ตัดแน่ ตัดแล้วก็เมื่อยก็พอ
10 ต้นกว่า
มันสิตาย มันเป็นต้นผูหลาย
เออ สิเอาลงแต่
จ้ะ ที่มันได้เป็นกันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เพิ่นห่อไว้อย่างดีคือกันล่ะ
เก้า 10 ที่เป็นหน่วย 10 ต้น
ต้องห่อไว้
มันตายแน่ ด้วงตัดแน่สินะ
ด้วงกินไส้ในแม่นบ่
จ้ะ ด้วง
ยังได้ สิได้ขายอีกหลายอยู่ตัวนี้
จ้ะ มันปีนี้มันเป็นละ
โอ้โห เดี๋ยว เออ พี่น่ะ ยายสิพาไปเบิ่งพี่น่ะ เห็นบ่
สีแดง
อันนี้สีแดง
เอาหมดไปสองจันแล้ว สองสามจันแล้ว
ใส่ อันนี้ก็เบิดแล้ว อันนี้ก็บ่ทันได้เอา เออ นี่เพิ่นสิเปิดให้เบิ่งนี่ มึงดู พอได้อยู่ได้กิน พอได้ขาย
พอได้ซื้อปลาทูไปวัด
เอาได้ซื้อปลาทู
วัดสองวัด วัด
อยู่นี่มีสองวัดเต
วัดปุ้น อันนี้บ้านนั่นวัดหนอง
ปลูกจักปีแล้วนี่ยาย
บ่มัน 10 ปี
มันคือสูงคักแท้นี่
จ้า ที่มันสิเป็นไปอยู่นี่ล่ะ
โอ้
แต่ว่าต้นนี้เป็นลูกหมู เป็นอยู่วังนี่บ่
ตอนเฮาปลูกนี่เฮาสิฮู้บ่ว่าต้นผู้หรือต้นเมีย
บ่ บ่ฮู้เลย ซื้อมาใบที่ดีนี่ 500
ป๊าด หน่วยบักใหญ่เลยอันนี้ ส้นเนื้อเยื่อหรือว่าเพาะเมล็ด
เพาะคือเพิ่นก็เอานำพันธุ์มาจากต่างประเทศนะ
จ้ะ
เพิ่นเลย
อันนี้สีแดง
เพิ่นมาผสมพันธุ์กับไทย
เออ
ให้
เพิ่น คน ว้า ซ้ำนิ้วอัน ซ้ำนิ้วโป้ มันใหญ่กว่านิ้วโป้อีกว่ะ ห่อไว้อย่างดีเลย
ได้กินแบบไทยๆ บัดนี้เป็นหน่วยมามันเลยหลายหลากรส จ้ะ รสมีฝาดแน่ รสบ่มีฝาดซะเลย จังซี่นะ
แม่น มันมีฝาด มาหาเฮามันฝาดบ่ มันคือทรงฝาดๆ เนาะ
จ้ะ มันสิมีฝาดติดอันสีส้ม
ฝาดก็มี
กับหน้านี้
ยัง
กับหน้านั้น
บ่ได้เอาลงแต่ อันซุ่มอันนี้แล้ว
ลง จั่งค่อยซิมนั่นล่ะอ้าย มันก็สิได้ซิม อยู่หน้าบ้านเพิ่นก็มี เจ้าก็ไปส่งเพิ่นโลนึง
เออ
คนละเคิ่งโล
ซุมเขยแล้วก็ซุมขายแล้วก็มี
จ้า
นะ โอ้ ใหญ่เติบ เยี่ยมชมสวนคุณยาย ปลูกบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ แต่ว่าก็พอมีได้ขายพุ้นน่ะ
จ้า ต้นนี้มันตายก็ได้ซื้อมัน
ตลอด มันบ่เป็นทุกอัน
นั้นค่อยเพาะเอง
ใช่
แต่ว่าได้
คันบ่ได้แยกกันสิยาย
ใส่พันธุ์บาฮี
แยกบ่ ซุม
แยกต้นนี่นี่ มันเป็นด้วงกัดมัน เอาออกไปแล้วมันเฮาบ่มีความรู้เรื่องนี้ปานใด มันก็เลยตายหมด เขาเจ้าสั่งเก็บหน่อ หน่อใหญ่จั่งซี้ล่ะ เอาออกมาตายหมด
มันแยกออกบ่นี่ติ
แต่เฮาบ่
เฮาบ่รู้ติ
เฮาบ่รู้อันนี้ปานใด
แยกออกไปแล้ว
เออ ตั้งแต่ได้ 5 ปีแล้วมั้ง แยก เพิ่นก็จองผู้ละอันละอันเนาะ
ยามปีนขึ้นไปห่อก็สิได้เฮ็ดหลังนั่งร้านแม่นบ่
จ้า นั่นแหละ
ป๊าด สูงขึ้น สูงขึ้น
อันนี้เนี่ย
จักปีแล้วนี่
ไม่รู้อะ ต้องถามยาย
อัน 10 ปี
10 ปี
ค่ะ 4 ปีค่อยเป็นก็มี
4 ปี เพิ่นว่า 3 ปี ถ้ามันสมบูรณ์บ่
จ้า สมบูรณ์ 3 ปี
3 ปี
ต้นที่มันตาย 3 ปี แล้วอันนี้ก็ 3 ปี อันนี้ 6 ปีนี่ค่อยเป็น
6 ปี
เป็น 2 ปีนี่แหละ
โอ้ เป็นปีสอง
<laughs>
หน่วยใหญ่คือกันเนาะ อันใดต้นใดที่มันเหี่ยวงี้ เลี้ยวๆ นิ้วก้อย ซ้ำนิ้วก้อยมื้อนั้น นี่เต หวานดีอยู่ โอ้ พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่ แต่งบ่ยาย
อันบ่ได้แต่งปานใด
บ่ได้แต่งปานใดบ่
อ๋อ เพราะว่าอันแม่อันเจ็บขาปีนี้ เลยมีแต่อ้าย
อ้ายแล้วลงมาซอย
อ้ายลงมาซอยบัดนี้ อันนี้อันมันรั่ว
มันรั่ว
ถุงมันรั่ว ฝนมันซึมเข้า มันก็เลยเป็น
ต้องห่อหม่องอันนั้นไว้ บ่ให้ฝนมันถืกนำเนาะ ฝนมันถืกมันก็เน่า
เพิ่นนี่ล้างต้นเพิ่นอยู่นี่ เพื่อ
บ่มัดแม่นบ่
จ้ะ มัดอยู่ ธรรมดาก็มัดอยู่ เพิ่นมันซุ่มสิ เพิ่นเลยเปิดไว้
เออ มันซุ่มเนาะ มันสิเฮ็ดให้มันเน่า เห็นบ่ มันเน่าเนาะ
อันใดอยู่เถิงก็เด็ดซิมเลย
มันเน่า
จ้ะ
เออ
ปีกายฟาดฟาดเด้ ปีนี้ก็บ่ฟาดปานใด
บ่ เพลี้ยลงเลย
เออ นั่นแหละจะสิได้
เพลี้ย
ล้าง เฮาต้องเปิดออกมาแล้วก็ล้าง มันบ่ได้ฉีดยา
บ่ได้ฉีดยาแม่นบ่
เป็นไง
หวานอยู่ แต่ว่าติดฝาดนิดนึง ติดฝาดนิดนึง นั่นจะต้นใหญ่ๆ นะ
อันนี้เมื่อวานผมมาเอาแซงหนึ่ง
ลูกมันบ่คือกันเนาะ อันนี้ลูกกลม
เออ นั่นล่ะ เขา
อันนี้ลูกกลม
ผสมพันธุ์ให้ได้กินแบบไทยๆ มันออกมาเลยเป็นรส
ผสมมาเองแต่
บ่ ผสมนั่นคือผู้เฮาไปซื้อหน่อนำเพิ่นนี่ไหม
โอ้ เพิ่นมาผสมให้อะ
เออ เนี่ย
อันเด้
ใบเดียวกี่ดีจังซี่ละ 500 ให้มัน
เอา มันหน่อมันตัวนี้ หน่อมันออก
แต่ว่า
บ่แยกเลยแม่นบ่
เออ
เบิ่งหน่อมันออก
แยกแล้วมันตาย
โอ้ เขาก็ต้องมีวิธีการเฮ็ดเด้เนาะ เออ บัดทีนี้ก็ อันนี้ของน้องคือของต้นหลัก
อันของต้นนี่
ของต้นหลัก
ต้นหลัก เนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดบ่นั่นตายทั้งแม่ทั้งลูกว่าซั่นเขาว่า
เออ อุ้ย หยังนั่นน่ะ คือนกแท้ โอ้ ตกใจเลยว่า
นั่นน่ะ เอาอันนี้ซับไว้
โอ้ มันเบียดกัน
มันเบียดกัน เอา
ซิม ซิม
ซิมเลยตามสบาย กินแบบจังซี่ เออ
กินข้างๆ
ถูกแล้ว เป็นได มันสิเป็นแน่นๆ ปาก เนื้อแน่น
เนื้อแน่นอยู่
ต้นเลี้ยว
เออ ติดปากอยู่
เออ
นิดหน่อย นิดหน่อย
แต่ว่าก็สิเป็นรสชาติของเพิ่นแบบนี้ แต่ว่าอันเมื่อวานนี่เขาชิมเบิ่งมันหวาน ถืกใจเขาเอาไปพวงหนึ่ง 130
มันติดฝาดเลยนะ
เออ แต่ปีก่อนปีหยังเพิ่น มาปีนี้ละแม่ขายลดราคาลง แบบให้ไทบ้านเฮาได้กินทั่วถึง
แม่น
แต่ที่แรก
มีกำลังซื้อพร้อม
จ้า แม่ก็ไป นี่แม่ก็เฮ็ดกล่องละ 20 ละหยังไปสินำ เอาชิมเลยเนี่ย
ซิม ซิม
เออ ไม่ต้องเกรงใจ มาถึงที่แล้ว เนี่ย เพิ่นแตก เพิ่นแตก เพิ่นเตรียมตัวสิ
สิหวานเด้ แตก เออ คือมันกะกามันหวาน
จ้า ถ้ามันนี่มันสิหวาน